โดย
บ่แม่นให้ผู้นี้ผู้หนึ่งเลยให้หมดบ่ให้ คำพูดสมมุติบ่เทิดให้เฮาแล้วเฮาสิให้ตอบบ่ให้ ก็อย่าเขาเด็กน้อย ขน้อยคิดแนวนั้น
แม่นป้าเอ้ยบ่ให้ถือสาได้เพิ่นเด้อ
มันบ่คือเฒ่าคือเฮาเฒ่าคือเฮายังว่าเฮ็ดดิเหยียบดินเห็นผ้าแล้วแม่นบ่
<laughs> เออ แม่นป้า
นั่น
อื
เพิ่นว่า
ม
เฮ็ด
250,000เพิ่นว่าแม่นบ่
250,000ตัวเองว่าจ่ายใน250,000ได้แล้วบ่
อื
แล้วว่ะ
ม
เอาบินตัวนั้นแหละให้เพิ่นเห็น ตัวเองว่าโดย
บินตัวใดพ่อลุง
บินยาและ ให้ถอกนำเพิ่นไปถอกอยู่พุ่นก็ได้เพิ่นว่า
ให้ถอกสองให้ใส่หน้าเพิ่นไปเฮ็ดบิน
เอาพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน สบายดีและสวัสดีปีใหม่พี่น้องเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนขอให้ร่างกายแข็งแรงตลอดไปพี่น้องเอ๋ยเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอามื้อนี้พ่อๆกับพ่อน้องแฝดก็อยู่ที่เรือนของป้าวอนพี่น้องเนาะมาอัปเดตอีกนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ทางนายเพิ่นเฮ็ดประตูพี่น้องเอ๋ยพู บ้านเฮือนซานโอ้ยงามพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทาสอกทาสี อย่างสวยอย่างงามพี่น้องเอ๋ยคือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยพู้นเนาะ เอาพี่น้องไปบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ๋ยเนาะ มีแต่ว่ามาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ๋ยลมหนาวพี่น้องเอ๋ยเนาะ นี่ทางนี้ โอ้นายสบายดี
เจ้าสบายดี
โอ้เฮ็ดหัวบ่นี่เฮ็ดประตู
แปลงประตูเก่า แปลงประตูเก่าเสริมไม้ใส่
โอ้
มันดอกอะตัวเก่า
มันดอกเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนไม้เสริมใส่อีก <laughs> ไม่ครั้งนี้เฮ็ดตอกใหม่
เปลี่ยนไม้เสริมใส่ เนาะ บ่เสริมบ่ข้างนี้ก็ได้นี่ บ่ใส่อีกบ่
มันหมดไม้เด้
อย่ามันเนาะ
<laughs> ยังบ่ได้ตัดไม้มาใส่อีก
เออ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอกเราก็ได้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮือนงามก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยบ่ไอ้นายเฮือนน่ะ
แต่ยังบ่แล้วทั้งหมด
ยังบ่แล้วทั้งหมด
เหลือขาข้างหนึ่งบ่มีแบ่งต้มต้มหมด
โอ้ติดต่อพี่น้องเอ้ยโห งามพี่น้องเนาะ ป้าเดี๋ยวพ่อแพทย์จะขึ้นไปเบิ่งก่อนป้าวอน
โดย
สำบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
โอ
โด้นๆจะเห็นหน้าเนาะ
ป้าออดพร้อมสบายดีป้าออด
สบายดีผู้บ่าว
โดย ติดต่อเนาะเดี๋ยวสิขอขึ้นเบิ่งเฮือนป้าวอนคืองามแท้ป้าวอน
งามได้เพิ่น
อ่ะคือหล่อแท้เดี๋ยวนี้
ฮะ
คือหล่อแท้
โอ้ยขอบใจขอบใจป้าออด โอ้ย โอ้ ป่ຽນເປັນເງິນປ້າອອດວ່າ ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ถอดเกิบก่อน ขึ้นเฮือนใหม่ ฮะ ทันได้ปัดบ่นี่ โอ้
บ่ทันได้ขึ้น
คิดว่าปัดทำความสะอาดเลยนะ โอ้ งามงามงามพี่น้องเอ้ย ผู้ทางนี้เพิ่นติดอันนี้เรียบร้อย คัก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  เหลือแต่ข้างนี้พี่น้องเนาะ ยังบ่พอ เพิ่นก็แหกตัดใส่ตัวนี้ก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ คัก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  ทาเคาะประตูอีก โอ้ งามงามงาม ข้างนี้ โอ้ เหลือบ่หลาย ยังข้างหนึ่งซะนะ ข้างนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เรียบร้อย สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นเสา เสา คักคักคัก หน้าต่างติดเรียบร้อย ประตูประต่างปิด ปึ๊บ สุดยอดพี่น้องเอ้ย งามงาม ใกล้สิแล้วเบิดแล้วเด้นี่เนาะ นี่ ทางนี้ก็ได้ เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เทเรียบร้อย มีเตียงมีหยังนั่งเนาะป้าเนาะ
บ่มีแล้ว มีเตียงแค่นี้
เอา ใกล้ได้ละ พอแพทย์ว่าใกล้สิได้อยู่ดอก
โอ้ย สาธุ
แม่นบ่
สมโพธิปาก
<laughs> ใกล้สิได้อยู่ บ่กายมื้อนี้ดอกเฮาว่า
<laughs>
ดีใจอยู่บ่
ดีใจหั้นแหละเนาะ
พ่อลุงไปทางใดซะมื้อนี้
พ่อลุงไปซื้อน้ำ
ไปซื้อน้ำ
มื้อวานซืนนี่ก็น้อยสิว่า มื้อวานซืนนี่ไปส่งข้าวสบาย
แม่นบ่
แล้วเพิ่นบ่ให้พบ
เพิ่นบ่ให้พบ
แม่นเพิ่นว่าให้พบได้แต่มื้อวันจันทร์
เป็นได พบได้มื้อเดียว
แม่น บัดนี้ตำรวจนะ ยามในป้อมแล้วถามเอาเงิน 250,000 จะเงินหยัง ข้าน้อยบ่เข้าใจ ถ้าถามบ่รู้
เอ้า เดี๋ยวสิขึ้นถามแม่ป้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ออดมาแต่เช้าอีหลีเนาะป้าเนาะ นอนพี้บ่
โอ้ย มาแต่สมโพธิพระ
นอนพี้
เออ เอา นี่คุยกับป้าบอลก่อน
นี่แหละ
เป็นไดป้า ไปยามสบายนะ ยามได้แต่มื้อวันจันทร์บ่
เพิ่นว่ามื้อวันจันทร์ แล้วเรื่องไปส่งข้าวส่งน้ำมันไปอยู่
ไปได้
นี่ให้ดูได้แล้วนี่ บ่เป็นได้มื้อเราเฮ็ดบ่เป็น
อ้าว บ่เป็นหยัง วางหั่นก็ได้
วางหั่นก็ได้บ่
แนวนั้นได้ บ่ได้ปะ เมื่อกี้นี่ไปส่งข้าวมื้อสุดท้ายนี่ ได้เนียนมะเขือกับหอย แล้วก็กระดูกงัวสาวแตวแบ่งให้ฮะ
อ๋อ
มาต้ม ไปส่ง มื้อก่อนหันแกงหน่อไม้
มื้อก่อนแกงหน่อไม้
โดยไปส่งอยู่
แล้วเพิ่นถามเรื่องเงินบ่
เพิ่นวันนี้ตำรวจเลยถามเรื่องเงินไปวานซืนนี่ถามเรื่องเงิน250,000ว่ะแล้วว่าเอ้าข้อยก็บ่จักนำมันหัวหน้าแล้วว่ะ
เงินยัง250,000
จักเงินหยังแต่ว่าให้เจ้าเขาไปถามเพิ่นเบิ่งโทรถามเพิ่นก็ได้หรือว่าได้ข้อยก็บ่เข้าใจถ้าถามพ่อลุงได้ยินแต่พ่อลุงหันว่าให้ฟังเลยเขาทักตำรวจหันถามว่าเงินนำข่อย250,000ข่อยผัดบ่มีแล้วว่าอ้าวเงินหยังจักละเว้าได้แหละแล้วว่าข่อยสิเว้าให้พ่อแพกพังแล้วว่าแล้วเว้าแนวนี้
อืม
ถ้าพ่อแพกมาได้ละมาเลย
โอ้
แล้วว่าแนวนี้ข่อยบ่จักข่อยบ่ได้ไปไสข่อยว่า
โดย
เรื่องร้านนี่ให้ไปส่งเขาเรื่องบ่เทิดมากะอันนี้บ่เห็นละมาคันละมาก็ให้กินข้าวกินน้ำคือกันเฮากับลูกหลานเฮาก็ฮักกับแพงคือกันเฮาว่า
โดย
บ่แม่นให้ผู้นี้ผู้หนึ่งเลยให้หมดบ่ให้คำพูดสมมุติบ่เทิดให้เฮาแล้วเฮาสิให้ตอบบ่ให้ก็อย่าเขาเด็กน้อยเขาน้อยคิดแนวนั้น
อืม แม่นป้าเอ้ยบ่ให้ถือสาได้เพิ่นเด้อ
มันบ่คือเฒ่าคือเฮาเฒ่าคือเฮายังว่าเฮ็ดดิเหยียบดินเห็นผ้าแล้วแม่นบ่
<laughs> เออ แม่นป้าลางเทื่อเพิ่น
เฮาควรคิด
เราเป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
คือป้าเว้าหั้นล่ะ
เฮาส่ำพ่อส่ำแม่เขาเลย
แม่น
เฮาก็คิด
โอ
ก็อย่าเขาเฮาว่า
้แม่นๆมีเหตุผลหลายเด้ป้าเว้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
วันนี้คือสบายคือกันนี่เฮาปะเฮาบ่ปะหลานผัว
อื
นึ่งข้าวไปให้มื้อนั้นก็เต็มขวดจนเต็มถุงยาง5
ม
โลเอาไปให้มันว่าของมันว่าหมู่อยู่เฮาเด้มันว่าผู้บางคนเขาก็มาส่งเขาผู้บางคนเขาก็บ่มาแม่นบ่
อืม แม่นผู้ไปผู้บ่หั้นล่ะเออ
ก็กินนำกัน ก็บ่ได้ติเฮาว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่กี่ทีดอกเฮาว่าเพิ่นซื้อมาให้แล้วเฮาก็ต้องนึ่งไปส่ง
โดย
แต่เพิ่นบ่ซื้อมาให้ก็ยังนึ่งไปส่งก็จะว่าสาธุบุญคุณเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ก็บ่มีหยังขอบอกขอบใจมีแต่ความดีขอบอกขอบใจหมดเท่านั้น
โดย
แต่ว่านกพาซ้ำมืออยู่นั่นแหละหมู่ว่ามึงไปส่งไปซักข้าวผัวมันก็มีลางเทื่อผัวมันบ่ได้ไปก็เฮาไปคันผัวมันบ่ไปแล้วมันก็หลานเฮาก็หิวแม่นบ่
แม่นแม่นอยู่ลูกผัวก็จะได้ก็เป็นหลานของเราได้ป้าเอ้ย
ชั่วหรือดีก็หลานเฮา
แม่น
มันตัดบ่ขาดบ่ยกตัวอย่างคือแบบเฮาฮักก้านบัวนี่
แม่น
ฮักมันยังมีเยื่อใย
<laughs> แม่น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 ป้าเอ้ยเนาะ
อันนะ วันนี้ตัดน้ำกูสิตัดให้มันขาดเลยน้ำนี่
อือฮึ
ตัดบุดบัดเฮาปะผัดยังมีนั่นอยู่
บ่ขาดเนาะ
มันบ่ขาด
อ๋อ
อันนี้คือกันแหละเขาใช้เลือกเฮาแต่ว่าไปลางเทื่อก็มีแต่ข้าวก็ไปลางเทื่อก็บ่แม่นข้าว
อืม
ข้าวก็ได้แจ่วตำบักเผ็ด ตำบักเผ็ดกับเกลือแป้งนัวแล้วก็ ไป มื้อนั้นก็พอบ้านเรือนมันจูบน้องก็ได้ไปงมเอาหอยก็ต้มไปส่ง
ส่งเพิ่นเนาะ
ทิศหนึ่งไปสองเทื่อ
อ๋อ อาทิตย์หนึ่งไปสองเทื่อ
เออชมเฮาบ่มีเงิน
เออธรรมดาแล้วป้า เพราะว่าบางคนนี่ไปผากแล้วแล้วเลยเด้เอาเห็นอยู่บ้านเฮานะ
แม่น
บ่ได้ไปเยี่ยมไปจอบแบบว่าพ่อแม่เขาเจ้านี่แบบ
แม่น
เสียหมดอะนะแบบว่าง่ายๆก็ตายหั้นแหละเสียชีวิตหมด แล้วบัดนี้ไปติดตัวแนวบ่ดีแหละญาติพี่น้องแหละเอาไปผาก ไปผากแหละ
แม่น
ก็เท่าฮอดกำหนดออกพุ่นแหละบ่ได้ไปเยี่ยมไปหยังเลยทางเอื้อยทางหยังนี่ก็ลงไทยลงหยังไปแบบนี้นะบ่มีไผไปเยี่ยม
ไปหากินทางไผทางมันเลยสิจ๊ะ
แม่นก็มีแต่ว่ากินข้าวอัตตาน้ำผักน้ำรัดหั้น
แม่น
ฮอดกำหนดแล้วก็คือ ออกมาหั้นนะหรือว่าบ่ออกหรือว่าเพิ่นก็สิต่อก็
โดย
แล้วแต่เพิ่นแบบนี้นะ
สุดแล้วอะไรเพิ่นเอาไปฝากเลยเด้
แม่นเราไปอาทิตย์ละเทื่อนี่ก็ได้หั้นนะเราว่าโอเค
ผัดยานหลานหิว
อืม
หลานแต่พอกินดู
เออ <chuckles>
มาคืดแค่นั้นแล้ว
โดยโดยโดย
บางเถื่อมันอยากมาข้าวแห้งข้าวแรงมันก็บ่ได้หยังมันกินอย่ามัน
อืม โดยก็ดีแล้วซั้นน่ะเนาะ
เอามาคืดแนวนั้น
เออ เด้พุ่นพ่อลุงเพิ่นมาแต่ตลาดบ่พ่อลุงซื้อน้ำไส
จะว่าเงินเพียงเงิน250,000ฮะ
เออ
เงินค่ายาเขาว่าค่ายาก็ต้องเขาสัก สาวใบ ถาม
ค่ายา
เขาน้อยว่า
นางหลุมมาเฮ้ย
คือว่า เพิ่นเสียให้เบิดแล้วว่ะ
จ่ายเบิดแล้วเดะแต่กี้
บ่เกี่ยวได้ว่ะ
เอ้า
ทางแพทย์เว้าไว้นั่นให้พวกแพทย์ว่าบ่เกี่ยวให้เขา มา นั่นเบิ่งเด้อว่ะพิจารณาเบิ่งก่อนว่ะ
บ่เกี่ยว
แม่
อันนี้ยาเพิ่นซักใหม่บ่
ยาซักใหม่ติ
นั่นแหละ
ไปเป็นเดือน ยา วางให้กินบ่กินยาเม็ดน่ะ บ่ว่า
อืม
เขาน้อยเฮ็ดนะหั่นว่ามันถึกกันมีแต่ซักเอาแม่นบ่แต่ละเดือน
แม่นๆมีแต่ซักเอา
มีแต่ซักเอาว่ะ
เพราะว่ามันก็มีอยู่เดะในใบอันนั้นเราก็ได้ถ่ายรูปไว้อยู่ดอกเนาะใบซักยาอิหยังใบจ่ายเงินจ่ายหยัง
เลย นั่นแหละจึงว่า
เพราะเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซักแต่ละเดือนแต่ละเดือนหั้นนะ
โดยก็เว้าไว้นั่นแหละเพิ่นว่า บ่ได้เพิ่นว่าหันอันนั้นน่ะมาลุดวงใหม่เด้อว่ะ ให้เพิ่นมาเบิ่งวันจันทร์สิมานี่เด้อว่ะ
อืม
ซั่นนะ วันจันทร์สิมานี่ให้พบอยู่นางสบายหันอันนี้วันพักเลยบ่อยากให้พบ ส่งแต่เขาเพิ่นว่า
วันพักก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี่บ่
บ่พักปีใหม่นี่เด้
อ๋อ
ก็ไปมือวันพุธอีกเนาะค่อยไปเนาะ
อืมๆแม่นล่ะปีใหม่วันหยุดเนาะ
วันพุธ วันหยุด
วันอันนี้เพิ่น
เพิ่นว่า แบบนั้น
อื
เพิ่นว่า
ม250,000เพิ่นว่าแม่นบ่
250,000ว่ะ ตัวเองว่าจ่ายใน250,000ได้แล้วบ่
อื
แล้วว่ะ
ม
เอาบินตัวนั้นแหละให้เพิ่นเห็น ตัวเองว่าโดย
บิลตัวใดพ่อลุง
บินยาและ ให้ถอกนำเพิ่นไปถอกอยู่พุ่นก็ได้เพิ่นว่า
ให้ถอกสองให้ใส่หน้าเพิ่นไปเฮ็ดบินให้
ให้ไปถอกอยู่บ่อนบ่บ่คือขน้อยถอกเลยบ่ว่าบ่มีไรว่า ว่าไปนั่น นะตัวเองก็คือว่าไล่รวมกันเบิดแล้วว่า
ตัวนี้เริ่มใหม่บ่หรือว่าจั่งใดบิลตัวนี้
ก็จังว่ายังบ่ฮู้นี่นะจังว่า
แต่ว่าบิลมื้อนั้นน่ะแม่นเราได้จ่ายหมดแล้วค่ายา
เนาะ ขายาเดือนเดียวบ่เลย
เพิ่นว่าสิซักทุกเดือนทุกเดือนเดือนละเข็ม
แน่ แน่
นะ
เจ้าคู่เดือนเจ้าว่าซักอันยาแล้วก็
เดือนละเข็ม เพราะ
เสียเงิน
ยา
ว่าเอากินนี่
คู่เดือนคู่เดือนบ่
บำรุงประสาทนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นสักหั่น
กินบ่ได้
ผู้แพทย์ถามเอาเงินนี่
มียาอยู่สองโตหรือสามโตนี่แหละเพิ่นให้เราซื้อข้างนอกเข้าไปให้เพิ่นซักก็ได้เพราะว่ายาข้างในนี่บ่มีแต่ว่าข้างนอกนี่เราว่าเราบ่จักความซื้อเราก็เลยมอบให้เพิ่นเลยหั้นนะก็เลยจ่ายเงินไปมื้อนั้นหั้นนะ
นั่นแหละเที่ยงเพิ่นว่า
เจ้าเข้าไปถามเพิ่นเบิ่ง
300,000มื้อน่ะจ่ายเข้าไปหั้นนะแต่ว่าอันนี้เริ่มต้นใหม่บ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะเราก็บ่เข้าใจคือกัน
โดยอันนั้นแหละอยากถามแบบนั้นแหละเพิ่นแบบว่าเอา ผู้ถอกมาเบิ่งก่อนเจรณากันเบิ่งดูเพิ่นว่าหันว่าพะลุงมีเงินแล้วพะลุงถอกก็ได้250,000โอ้ยพะลุงบ่ได้มีเงินได้พะลุงมีเงินแต่ ว่าสิเอาหลานมาพบนี่เงิน20,000กีบนี่ตึงในถุง
อืม
ว่านั่นว่าปกเลยได้แม่นบ่ อยากพบที่ร้านว่าโอ้พบได้ว่ามื้อนี้มันมื้อหยุดเพิ่นวันจันทร์หน้าเด้อว่า
อืม
อันว่าพอลุงมีเงินอันนั้นก็ไปจดนำเพิ่นก็ได้ว่าเงิน ค่ายา250,000แล้วก็ แล้วว่า พอลุงจังเสนอเพิ่น พอลุงก็บ่มีเงินว่า
อืม
เครื่องกินมีหยังแหน่เพิ่นถาม
วันจันทร์เนาะ ฮะ
เครื่องกินมาส่งให้หลานเพิ่นว่ามีหยังแหน่เพิ่นถาม้
มีหยังแหน่โอ
เพิ่นก็ปืดเบิ่งปืดเบิ่งโอ้เครื่องกินเนาะ
<laughs>
หลายอีหลีเนาะข้าวมันเป็นหนึ่งเป็นหวดบ่โดยพวกเป็นหวดนั่นแหละมีแต่มันผู้เดียวเลยแหละเป็นหวด เสียงเขาโหจึ้งจึ้งเลยพวกทางในเนาะพวกพ้นโทษนั่นแหละ
เออ
โอ้เขาหิวเขาไปเด้ โห
เออ
เขาจะได้กิน
จึ้งเลยเขา
ปันกันกินหั้นแหล้วเนาะ
ข้าว
โดย
เข้าไปก็บ่แม่นเลากินผู้เดียวดอก
โอ้ยบ่แม่นสิกินผู้เดียว
โอ้ยคงกินบักหลายๆหนึ่ง
เบิดซุคนเนาะ เบิดซุคนในห้อง
ผู้ลางคนเขาเท่านี้มาผ่าโอ้ยขึ้นก็
ต้มกระดูกงัวเต็มหม้อนี่
กินไม่ได้
เอาไปหมด
อื ม
ไปครับ
บัดนี้มันเนียนหอยอีกหอยเต็มหม้อหนึ่ง
หอยกับมา
หมดเขาน้อยต้มหมดจี้
งัวน้อยเด้งัวน้อยพวกนี้ตายเขาแบ่งให้แล้วก็
อืม
ไปให้มันปึดเลยบ่ได้กินจักอันเลย
พอดีต้มกลางคืนหั่นเลย
อ
ตื่นืเช้ามาก็ไปส่งว่ะ
ม
ถามผู้นี้ว่า ขลำว่าบ่กินว่ามีแต่ผู้เดียว
บ่อยากงัวน้อย
ไปกินเนาะ
ให้หลานหมด
เออไปกินอยู่พู้น
แม่น
เออ
ให้เพิ่น
มาคิดใส่ว่าหลานเฮาบ่ได้ไปบ่ได้มาแฮงเขามากอดเฮา
มันหลายคนกินบ่แม่นผู้เดียวเนาะ
มันสิได้กินส่ำใด่
แม นหลายคน
มันก็สิได้กินส่ำใดมันหลายคน
มันหลายคน มันว่าเนหกคน ญาติกันกินเพ้อๆหันภาคอยู่นอกเห็นบอกคือขนมไข่ชุดนั้นก็บ่ถึงเขาซื้อซบหนึ่งซบใหญ่อะ
อืม บ่ฮอดบ่
ฮอดก็2-3ก้อนมันว่า
<laughs>
คนไหนกิน
เออ
ผู้นั้นก็ดึงผู้นี้ก็ดึง
บ่ได้ฮอดเลาก่อนบ่ฮอดเลาแล้วเลาแบ่งให้เราวะเลาก็เป็นคนใจดีเนาะเลาก็แบ่งให้แบ่ง
ก็สิ
ก็แบ่งกันนั่น
กันหั้นแหละ
แม่นติ
แล้วหากมัน
มันว่า
แม่น
ญาติกันกิน
บ่กินสะใจว่าซั่นจ้ะ
ได้กินแต่3ก้อนลื่นเขาว่ะ
เออ
เป็นว่าซั่นนะมันหลายคนเด้
เออ
มันบ่คือนั่งกินอยู่นอกเลยเฮาเข้าไปภายในเฮาอิ่มเลย
<laughs> ก็ให้ก็ได้บุญนำคือกันเนาะได้บุญหรือว่าช่วยหลายๆคนหั้นล่ะ
โดย ตัวเอง ก็อย่าเลยเพิ่นว่าที่เฮาบ่มีก็กินนำเขา
แม่หักเพิ่นเมื่อแล้วบ่
เพิ่นอยู่ไทยพู้นแม่ป้าเอ้ยตอนนี้เพิ่นอยู่ไทย
เออ
ก็อีกบ่โดนเพิ่นก็สิได้กลับต่างประเทศแล้วล่ะกลับฝรั่งเศส
เออ เพียงอีกอันนี้
มา
อืมๆหมาน้อยหยอกกัน
บ่ในหล่อมัน
อื ม
โอ้ยผัก กินกับเจ้าแหละผัก
เออ
ผัก
บ่แม่น
เออ
เครื่องหำโอ้
เสื้อผ้าบ่เครื่องหลาน <laughs>
ว่าเครื่องเงินลูกช่วง เครื่องเก่าเครื่องแก่ลูกมันนุ่งบ่ได้มันเก็บออกมา
อืมเครื่องผู้ใดเกาะ
เครื่องลูกน้องช่วง
ผู้อ้วนๆเด้ผู้มา
หลานของเพิ่น
อ๋อโดยๆ
เทพื้นซอยหั่นเด้ ผู้เอาเครื่อง
ลูกเพิ่นใหญ่แล้วเนาะ
ลูกใหญ่หมด
ใหญ่พุ่นแล้ว
ลูกใหญ่แล้วใส่บ่ได้ก็เราก็ ให้ลูกให้หลานต่อตัวใดยังใช้ได้ซักใส่ซักเสื้อผงเสื้อผ้าซักใหม่แล้วก็มาใส่เก็บผลัดเปลี่ยนหั้นแหละเนาะ
ต่อ โดย
โดย
เออ
แบบนั้นเลย
วันจันทร์เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเด้อเราสิไป
โดย
หาเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่น
เพิ่น
ซักยาอิหยังแหน่หั้นนะมียาตัวใดแหน่
โดย
เดี๋ยวสิเข้าไปถามเพิ่นเบิ่ง
ผู้เตี้ยๆแหละเตี้ยๆขาวๆดอกผู้นี้บ่เคยเห็นจักเทื่อแพทย์นุ่งชุดแพทย์ชุดขาวเด้
เบาน้อยก็มาได้หมด
แม่นเพิ่นก็ใส่ชุดแพทย์เพราะว่าเราไปจ่ายมื้อนั้นก็เพิ่นก็เป็นแพทย์เพิ่นก็ใส่ชุดแพทย์นั่นล่ะอยู่ในหั้น เราเข้าไปจ่ายในห้องมื้อนั้นก็ได้
เพิ่นว่า เอ้าคือว่าเขาน้อยจ่ายหมดแล้วว่ะ บ่เกี่ยวแล้วว่ะ อันนั้นก็สิร่วมกันใหม่เด้อจังว่านั้นเลยแม่นเนาะ
<laughs> เออเออ
เขาน้อยก็บ่เข้าใจเด้อว่ะ
แม่นลางเทื่อมันมียาอะไรบางโตหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ตรวจอาการพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นแหละ
ตรวจอาการของเลาว่าเออเลามีโรคอิหยังแหน่อิหยังแหน่หั้นนะ บัดนี้ก็ เพิ่นก็ต้องแบบว่าเอายาเพิ่มบ่เพิ่นก็ต้องถามญาติหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
สมมุติว่าเราอยากปัว ให้ดีให้เซาไวเพิ่นก็สิเอายาตัวนี้ตัวนี้มาเพิ่ม เนื่องจากว่ายาตัวนั้นเพิ่นก็ซักอยู่แต่ว่าเพิ่นอยากเอามาเพิ่มอีก เพิ่นก็ว่าไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้บวกคิดเงินอีกหั้นก็ว่าไป แต่ว่าเราไปถามเพิ่นก่อนรายละเอียดว่าเพิ่นสิ ซักยาตัวใดแหน่ตัวใดแหน่หั้นนะเพิ่นสิแนะนำเราดอกว่าปัวตัวนี้ตัวนี้หั้นนะ
เนาะ
ปัวประสาทบ่ปัวหยังบ่เพิ่นก็สิว่าไป
พวกประสาท พวกประสาทนะ ยาเม็ดบ่กินเอาให้ก็บ่กินแปลหัว
เออ เลา บ่กินอยู่แล้วเลาบ่กินง่ายอยู่แล้ว
กิน ว่าเว้า
เออ
เฮาตายดีกว่า นายเอ้ยว่าหากินอันนี้อันสักเฮาใครแน่วะ
เออ
มันบ่กินบ่กินยา จะคู่คน
เออ
ลูกเฮาก็บ่กินนี่บักใหญ่นี่บ่กินไหนเจ้าซื้อให้
ผู้ ผู้ไปอยู่นี่บ่
ว่าคือ
เจ้าก็เล่นตัวนี้คือกันบ่
ลิ้นมาหักมันบ่กินยากินเฮาธรรมดานี่บ่มีทางหาซักแล้วได้
เออ
เจ็บโซอะไรก็ยา
ซุมื้อนี้เลาก็นั่นอยู่บ่อ้ายหยัง อ้ายนายนี่
นาย
ก็กินคือกันนั่นแหละ
เออ
สไตล์เดียวกันนั่นแหละครับบ่นั่น
มีก็กินบ่มีแล้วก็ยา
เออ มีก็กิน
มีก็กินบ่มีแล้วยา
เออ
คันได้เงินก็ซื้อ ได้เงินหลายก็ซั่น คันบ่ได้เงินก็บ่ซื้อ
เออ ได้เงินน่ะซื้อ
ซื้อ
กินอยู่ซุมื้อนี้ก็เนาะ
กิน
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 อื
จากเด็ก
ม
2-3มื้อไม่
2-3มื้อเม็ด
โดย
แปลว่าง่ายก็ยังบ่หนัก เนาะ
นักแหละนี่ละถอย
โอ้ยหนัก หนักตะกี้
ถอยบ่
โอ้มื้อหนึ่ง 20 30 40 50
บ่ได้บ่เมื่อของพ่อแม่ได
เออ
บ่เมื่อฮักน้องหันบ่ให้ผาก จังว่าปล่อยตามใจก็ ปะเอาไว้อยู่นำพี่น้องอยู่ในเมืองเขาบ่วุ่นบ่ไหวเขาบ่อยู่
น้องมวยภาค
น้องบ่ให้ผาก
พอบักนี่บ่ให้ฝาก
พ่อบักน้อยๆบ่ให้ผาก
เป็นไดคือบ่ให้เลาพาก
บ่ให้ผากและคนบ่มีเพิ่นว่าคน3คนนึงเพิ่นว่า
บ่
เออ
ไอ้ผู้นี้บัดมันอายุฮอด 30 แล้วก็อยู่แล้วบัดนี้ฮอดอายุ30อยู่จึกแล้วเปลี่ยนเอง
มีอันนั้นอยู่เดะ อืม คือว่าเลาบ่หนักดอกบัดนี้เนาะ
บ่
ให้เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดตะกี้มันจะไปเฮ็ดนำเจ้า
โอ้ถือว่าอาการดีขึ้น
มันกินอะไร บ่เฮ็ดก็บ่เว้านำเจ้าอีกนะ
อืม
เห็นแขกมามันก็ย่างหนีแล้ว
เออถือว่าเราดีขึ้นหลายแล้วซั้นเนาะไคแน่แล้วซั้นน่ะ
ว่าสิตอบเจ้าว่าแขกมาว่าสบายดีจังซั่นจังซี่โว้ยนี่แล้ว
เออถือว่าอาการเราดีก็คือตอนนั้นก็ได้ยินอัน ทาง เอื้อยเพิ่นถามอยู่หั้นนะถ้าว่าสมมุติจากอันภายในไปนี่ พ่อลุงเพิ่นสิพาไปบ่หรือค่าใช้จ่ายเพิ่นสิออกให้ว่าซั้นนะแต่ว่าอาการเลานี่ก็ดีขึ้นอยู่เดะซั้นเนาะฟังเว้านี่ก็ได้
ด
ดีแล้วดีแล้วตะกี้
ี
อืม
เขาเว้าภาษาอังกฤษในหูนำหรอ
ประสาทเนาะ
แม่น
ภาษา
เออ
สไตล์เดียวกับหลานเฮาบ่เป็น
เออๆอืม
สไตล์เดียวก็เว้าผู้เดียวแล้วว่าหลายผู้เดียวได้บาด
เออ
เดี๋ยวนี้แล้วมันหยุด
ภาษาไทยก็เว้าได้
อือๆๆ
เขมรเขาก็เว้าได้อันนี้
ภาษา เว้าได้หมด
เออเอา
เขาน้อยเว้าความจริงโลด
ก็คือเราอยู่ซุมื้อนี้ก็เลาบ่ไปก็ได้เราว่าเนาะ
บ่ไปก็ได้
เบิ่งเลานี่เนาะ
โอ้ย
ถ้าเลาห่างๆไปเนาะ
ห่างบางมื้อก็บ่ได้กิน
เออเงินคำเลาก็ขออยู่บ่
บ่ได้กิน ก็ นั่น
ขอซื้อบัตร
สุไล บัตรหั่น
บัตรเติมเงินน่ะบ่
แม่นลิ้นเกมหาผู้เดียวหา
เออแม่น
ท่านก็พอ
มีแต่ว่า
กับหลานเพิ่นว่าเท่านั้น
พยายามบ่ให้เลาหลายเนาะ
โดย
ถ้าให้เลาหลายย้านเลาไปซื้อตัวนี้นำ
มีแต่พอแล้วไปซื้อ
อืม
เขาน้อยบอกโลดบอก
เอาว่าเราก็สิหย่าได้อยู่ดอก
ไปซื้อบัตรให้ลูก
หันบ่มีหมู่มีคู่เลยมาพัวพันนำแล้วก็แล้วคือเฮือนหลังนั้นก็ฮู้อยู่ว่าเอื้อยน้องสัวเนาะมันก็บ่ไปลิ้นได้กลางคืนจะมาเบิ่งเนาะอยู่กับหลานมันนี่ บ่ไปเลยบ่สิมั่วสุมกันว่าสิสักหลุมสักลายบ่มีได้ลูกข้อยบ่มีจักคนนะ
อืม
บ่สักลายเด้
อืม
บ่มักเลย
<laughs>
ฮ้ายนะสักลายเห็นสักหน่อยหนึงเดี๋ยวนี้จำนี้หน่อยหนึง
เหนื่อยเออ
เพราะว่าเฮ็ดหยังอันนั้นตื่นหยุดโลด
แม่ฮะ
บ่สักเลยแล้ว เอาเดี๋ยวนี้แต่กี้ก็ยังเข้าโรงเรียนเนาะกำลัง
<laughs> เอ อ
หมู่ยั่วอะไรก็ได้เนาะ
ตะกี้โอ
เหนื่อ้ย
ยเขาน้อยเป็นทุกข์
อื
ให้ย่อย
ม
มื้อหนึ่ง50 เมตร60 เมตร
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
รถกระโตซำนี่
อืม
บ่กินข้าวนะอาทิตย์หนึ่งก็บ่กิน
เอามีแต่ว่าวันจันทร์แล้วเราสิไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเรื่องสาวใบพี่น้องเอ้ยเนาะสิไปหาเพิ่นเพิ่นว่าเยี่ยมได้วันจันทร์เนาะ
เลย เลย เลย
อ่าโดย ก็สิได้ชวนอันพ่อลุงนี่แหละไปเยี่ยมนำกันเนาะไปอยู่บ่วันจันทร์
ไป ไปไปไป
ไปแล้วบ่ไปมันจะได้
ชวนไปเยี่ยมนำกัน
สินึ่ง
กินแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ข้าวหลายๆไป
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ให้พรเพิ่นได้ไหมเฮ้ย
เอาจั่งใดก็ต้อง สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละเนาะพ่อลุงเนาะที่คอยช่วยเหลือ
โดย สบายดี
โดยปีใหม่นี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรง
ปีใหม่ปีเมืองให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้สุขกาย
ผู้เบิ่ง
โดย
สบายใจ
นี่
โดยเนาะป้าวอน
สาธุปีใหม่ปีเมืองให้เจจุลีให้สุขกายสบายใจ
เอาคือเหยียดคักนะ
มันพุดเข้าไม่มึน ให้สุขกายสบายใจเงินคำไม่ไหลเข้ามือเช้าไหลเข้ามือแลง ให้เต็มไถ่เต็มถุงเด้อจ่ายบ่บกจกบ่ลงจักเถื่อ สาธุ
สาธุเนาะ
ปีใหม่ปีเมือง อยู่ดีมีแฮง
ฝากความคืนฮอดนี่แล้วเจจุลีเอ้ย
<laughs> เลย
คิดฮอดคิดถึงหลายก็มีแต่ฝากความดีนี่แหล้วไปให้เจ ให้เจ ให้อยู่ดีสบายใจได้ก็ดี สาธุให้เป็นหุ่มโพหุ่มให้แก่บ้านชาวบ้านทั้งโลก
สีเต็มเลย
โด
ให้ได้พึ่งพาอาศัยสา
ย สาธุเนาะ
ธุ